สวัสดีครับกระแสข่าวดัง มาแล้วครับ อุ๊ย พ่อของขึ้น หนุ่มศรรามฟาดแม่แตงโมไม่ยั้งหลังจับพิรุธได้หลายอย่าง ทำเอาพ่อถึงกับของขึ้นออกมาโพสต์ข้อความฟาดแบบไม่ยั้ง สำหรับนักแสดงคุณพ่อลูกหนึ่งหนุ่มศรรามที่หลังติดตามดูการให้สัมภาษณ์ของแม่แตงโมพูดถึงการเสียชีวิตของลูกสาวทั้งในเรื่องเงินเยียวยาสามสิบล้านที่จะได้จากไฮโซปอ จากกรณีเมื่อวันที่สี่มีนาคมแม่แตงโมได้เปิดใจให้สัมภาษณ์สดในรายการโหนกระแส ที่มีหนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังร่วมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเงินเยียวยาสามสิบล้านบาทที่จะได้รับจากไฮโซปอหรือปอตนุภัทรเจ้าของเรือ และเพื่อนที่ร่วมล่องเรือกับแตงโมในวันเกิดเหตุรวมถึงเรื่องที่แม่แตงโมยอมให้อภัยไฮโซปอและโรเบิร์ตฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเห็นแก่ความจริงใจแต่ไม่ให้อภัยฮิปโป แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะทำอะไรไม่ปรึกษาแม่ก่อนทั้งยังบอกให้แม่เปลี่ยนสถานที่จัดงาน ซึ่งหลังจากจบรายการดังกล่าวแม่แตงโมกลับเจอกระแสโซเชียลที่คอยเอาใจช่วยตีกลับอย่างหนักทำนองว่าขายลูกกิน วันที่ห้ามีนาคมหกห้าแม่แตงโมก็ได้ออกเปิดใจชี้แจงถึงประเด็นดราม่าปมร้อนเงินเยียวยาสามสิบล้านบาทผ่านเพจอีจันบันเทิง โดยยืนยันว่าแตงโมนิดาลูกสาวสำคัญกว่าเงินเรื่องเงินสามสิบล้านบาทที่พูดเป็นแค่เรื่องสมมุติขึ้นมา การพูดคุยเรื่องเงินจริงๆยังไม่ได้คำนวณซึ่งทางตำรวจแนะนำมาแต่ทางด้านหนุ่มกรรชัยไม่ได้พูดว่าสมมุติพร้อมยืนยันชัดอีกครั้งว่าเรื่องเงินสามสิบล้านไม่ใช่ประเด็นสุดท้ายต้องรอให้ศาลเป็นผู้ตัดสินเรื่องเงินสินไหมทดแทนที่จะได้รับหลังจบคดี ล่าสุดสดๆร้อนๆทางด้านหนุ่มศรรามที่ติดตามการให้สัมภาษณ์ทุกช็อตได้ออกมาโพสต์รูปตัวเองใส่เสื้อยืดเขียนข้อความแบบสั้นๆว่าอุ๊ย พร้อมกับเขียนข้อความฟาดแม่แตงโมแบบไม่ยั้งว่า อุ๊ยสัมภาษณ์เรื่องเรียกเงินว่าแค่สมมุติแล้วบอกว่าพี่หนุ่มไม่พูดว่าสมมุติการประเมินตัวเลขสามสิบล้านบาท มีผู้ใหญ่แนะนำติดต่อทนายความเพ่ผมหรือเปล่าล่ะ ที่ติดต่อทนายความมาสองสัปดาห์แล้วทั้งๆที่แตงโมเพิ่งเสียชีวิตเพียงแค่แปดวันในรายการดราม่าวันนี้เมื่อคืน สี่มีนาคมหกห้า ให้อภัยรับเป็นลูกเลยทันทีทั้งๆยังไม่รู้เลยว่าลูกตัวเองแท้ๆตายเพราะอะไร จับบอลได้แล้วยิงทันทีสวดยอดแฮชแท็กหอนกระแสแฮชแท็กดราม่าวันนี้แฮชแท็กล็อกหลังหักแฮชแท็กแม่นยิ่งกว่าหมอดูแฮชแท็กชื่นชมน้องโบทีเค แอดคิดดี้โบ แอดกันชัยแอดสอนรามแฟนคลับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ